สวัสดีค่ะ วันนี้มาสระว่ายน้ำมาตา ที่เมืองพอสนั่น สวัสดี FC ให้หน่อย อ่ะคนสวยมาแล้ว สวัสดี FC อ่ะหันตูดให้
ไม่ต้องอายลงไปเลย อายทำไม
สวัสดี FC ให้หน่อย อ้าวเขาโป๊กัน สวนมาตามาตา มาตรา ดูรอบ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  อันนู้นเป็นรถบัมป์เป็นรถ ขึ้นภูเขา อันนี้ก็แข่งเรือข้างล่าง ฝั่งนู้นเป็นห้าง ห้างอยู่นู้น
แย่ปากหนูทำไมเนี่ย
อันนี้สาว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 
พี่นกคนเดียวดิสวย สวยสวย
ฝรั่งเล่นน้ำฝรั่งอาบแดด ตรงนู้นสไลเดอร์ นู่นสไลเดอร์ เดี๋ยวจะพาไปดูสไลเดอร์ เดี๋ยวนอนอาบแดดสักพักก่อน นู่นสไลเดอร์ มีหลายแบบ มีของเด็ก3ของผู้ใหญ่3ผู้ใหญ่มีสีส้ม สีเขียว สีเหลือง ของเด็กเป็นคู่ สไลเดอร์ แล้วก็โดดลงน้ำ สาวๆ แอบถ่ายสาวๆกัน 5แถวบ่งบอกเลยว่าเป็นคนไทย5แถว ยุงกัดแพ้ยุงค่ะ FC ถามเป็นไรแพ้ยุง ยุงกัด ยุงกัดนาง ดูหุ่นนางสวยมากเลย
ไม่เห็นขาด้วย
นางทำท่านางไม่รู้ตัว แอบถ่าย ปล่อยผมปิ้วๆหน่อย สวัสดี FC หน่อย ตัวลายแพ้ยุง คนสวยสวัสดี FC หน่อยค่ะ
พี่นกถ่ายตรงนู้นก่อนนะ
สาวๆ ฝรั่งนอนอาบแดด เล่นน้ำ วันนี้ร้อน แดดแรงดูแดด เห็นไหม เห็นไหมคะ FC คะ แดดแรงมากร้อน เด็กๆเล่นน้ำ ที่นี่โควิดดีขึ้นเยอะแล้ว เพราะว่าได้รับวัคซีนกันทุกคน สวัสดี FC ให้หน่อยค่ะ สวัสดีสวยๆ FC หน่อยค่ะ ถ่ายรูปให้มั่งดิ จ้า ล้ม น้องล้ม <laughs> ร้องไห้เลย วิ่งวิ่งมาล้ม เจ็บเข่าเลยเข่าแตก
เสยหน้ากล้อง แล้วกด
กดยังไงล่ะ
จับหน้ากล้องลงอ่ะ
เดี๋ยวพา FC ไปดูสไลเดอร์แป๊บเดี๋ยวมา มีเครื่องดื่มด้วยเห็นไหมเป็นรถเข็นใครจะทานอะไรก็เอานาฬิกาเนี้ยที่ข้อมือเราเนี่ย นาฬิกาสีเขียวเนี้ยไปสแกนกินทานได้เลย แล้วก็ไปจ่ายเงินข้างนอก อันนี้เจ้าหน้าที่ใส่ชุดสีแดง พวก safety อะไรเงี้ยอันนี้ม้า อันนี้เป็นสระหาดว่ายน้ำ ถ้าลงน้ำแล้วก็จะหนาวแล้ว ตอนนี้เก็บภาพสวยๆฝาก FC ก่อน นี่พาไปดูสไลเดอร์ อันนี้ก็จะเล่นกับทราย อันนี้ก็จะอีก feel หนึ่ง นี่สไลเดอร์ ไหนเด็กวิ่งลงมา เห็นไหมยังแรง นี่เจ้าหน้าที่ ดูแลความปลอดภัย safety ดูเด็กลงมา ฝั่งนี้ผู้ใหญ่ สีส้มเขียวเหลืองของผู้ใหญ่ของเด็กจะอยู่ฝั่งนี้ ลงมาท่าไหนก็ได้แล้วแต่เรา FC อย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe นะครับ ดูน้องคนนี้จะลงแล้ว สองคน อันนี้คนโต อันนี้เด็ก โอ้โห มาแล้วสาวๆก็มี นอนลงมาก็มี โอเค ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเขาเล่นเรือกัน ก็จะมี กระจกดูด้วย ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ